พรุ่งนี้ทำงานใช่ไหมอันดา สู้ๆนะจ๊ะ หายไวๆเด้อ กลับมาแล้วใช่ กลับบ้าน อันดาไปนอนยัง ยัง พรุ่งนี้สู้ๆ เฮ้ย พี่พันธุ์อยู่ๆก็มาชมว่าสวย เมื่อวานไฮโนตเก่งมากนะ ใช่ใช่ไหม คุณกำลังจะหมายถึงสิ่งนั้นใช่หรือไม่ ทุกคนรู้ป่าวว่านี่คือมาทำอะไร คือเนี่ยจะมา test คอนแทคเลนส์ ทั่วถ้าทุกคนสังเกตเห็นอะมันเป็นเลนส์แบบ เลนส์เสี้ยวพระจันทร์ เราก็เลยอยากรู้ว่า ถ้าเราใส่ไปนานๆมันจะหมุนไหม ก็ถ้าสมมุติว่ามันหมุนอะ <laughs> ก็หมุนต่อหน้าคนทั้งไลฟ์เนี่ย แต่ตอนนี้ยังไม่หมุนนะ ปากลอก เห็น คลิปมัน เด้งขึ้นมาหน้าฟีด คุณชายจะเข้า Netflix ไหม ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าจะเข้าไหม ถ้าสมมติว่าเข้าก็ นะ ก็ต้องไปดูในโรงให้ได้ก่อน ร้องหมูเด้งเหรอ เหนื่อยอ่ะ อ่ะหมูเด้งก็ได้ มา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 หมูเด้ง หมูเด้ง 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 ไม่ได้อ่ะ มันเหนื่อยอ่ะ เสียงมันไม่เหมือนอ่ะ ไม่ไม่ไม่ <coughs> มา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 หมูเด้ง หมูเด้ง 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 ไม่เหมือนอยู่ดี มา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 หมูเด้ง หมูเด้ง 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 มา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 หมูเด้ง หมูเด้ง โดดดึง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 ดาวหมูเด้ง อดีตดิวดีดดิวดีดดิวดีดดิวหมูเด้ง วันนี้พี่มาทำอะไร นี่แหละค่ะ มาเทสว่ามันจะหมุนหรือเปล่า เอาจริงๆก็ไม่หมุนนะเนี่ย เป็นได้เป็นไปได้ไง โอเค หนูจะทำตาปกติแล้ว อันดาส่งอะไรมา ส่งมาเป็นข้อความเสียง คือ อันนี้อยากพูดแล้ว คือเพื่อนที่ส่งข้อความเสียงมาตลอดเวลา และบางทีมันฟังไม่ได้ คือ พิมพ์ได้ไหม แต่ถามว่า ฟังไหม ฟัง ก็จะอยู่อย่างนี้สภาพแบบ รู้ไหมว่ามันมันหนักหนาสาหัส สมมุติว่าอยู่ข้างนอก ส่งมา ซึ่ง บางทีทักมาแบบ พี่อะ หาย แล้วสักส่งข้อความเสียงมารัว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  อยากรู้ไงใจคนเรามันอยากรู้มันก็ต้องได้รู้เพราะฉะนั้นก็กด ฟัง แล้วบางทีส่งอะไรมาส่งแบบ ฟังปุ๊บ อ่ะจบแล้วเหรอ ส่งมาหนึ่งวิ กดฟังใหม่ พยายามกด กดไม่ติดเพราะว่ามองไม่เห็นพอออกมาฟังอ่ะจบจบแล้ว พอตั้งใจฟังพอฟังได้เท่านั้นแหละเสียงหัวเราะ เหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนตอนบอดแคสต์วันเด็ก ที่ โฟร์อีฟ อนุบาล โฟร์อีฟ คุยกันในบอดแคสต์ อันนี้เข้าสาย ก็เลยกดเข้าไป ส่งมาจุดนิดนึงส่งให้เขารู้ว่ามาแล้วนะ แต่เห็นข้อความที่เด้งมาทั้งหมด เป็นเกือบร้อยกว่าอันเป็นข้อความเสียงหมดเลยเป็นข้อความเสียงหมดเลยก็เลยกดฟังทีละอันสรุปผ่านไปแล้วสิบนาทียังฟังไม่จบ แต่ก็ไม่เป็นไรเราเข้าใจเพราะว่าเราก็ เคยชอบส่ง voice เหมือนกันแต่ว่าเราเราไม่ได้ส่งแบบหนึ่งวิจบหรือเราไม่ได้ส่งพูดไปเรื่อยเราไม่ได้ส่งตลอดเวลาเราแค่ส่งร้องเพลง ร้องหมูเด้งให้ฟัง ส่ง เสียง อันไพเราะอยากให้ทุกคนได้รับฟังกันเฉยๆคิดเห็นอย่างไรที่ ไอ จี จะลบฟิลเตอร์ใช่ไหม บรรลัยค่ะ เพราะว่า นี่ก็ใช้ฟิลเตอร์นะเนี่ย สภาพ สภาพเลย รู้แล้วว่าต้องทำอะไรสิ่งหนึ่งที่สำคัญของค่ำคืนนี้ คือการซัก hair เพราะพรุ่งนี้มีงาน ซักผมตัวเองเสร็จแล้ว ก็ต้องซัก hair ตัวเองด้วย รู้ไหมว่า hairpiece น่ะ มันเป่าแห้งยากกว่าผมจริงๆตัวเองอีกนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปซัก เฮ้ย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  มันกำลังจะหมุนเห็นเปล่า เอ้ยหรือไม่หมุนวะ จ้าอี อันยองอาเซโย แล้วว่ามันกำลังจะหมุนแน่ๆเลย แต่นี่ถือว่าใช้เวลานานมากเลยนะเนี่ย หรือเราไปทำอะไรดีอะที่ไม่ใช่การไลฟ์ พรุ่งนี้ค่ะทุกคนพรุ่งนี้นะคะ สามารถไปเจอกัน ที่งาน เทอร์ตีน สตูดิโอ หนูจำชื่องานไม่ได้ แต่ว่าเป็นงานเปิดโปรเจกต์หนัง ในค่ายของพี่คุยค่ะ เทอร์ทีน Studio แต่ว่าจำชื่องานไม่ได้ เดี๋ยวหนูจะไปจำ พรุ่งนี้หนูจะต้องพูดออกมาให้ได้ น็อกน็อกหรือเปล่า น็อกน็อก น็อกน็อก น่าจะใช่ เอาเป็นว่า หนูตื่นเต้น เฮ้ย ขนลุกเลย ขนลุกได้ไง ขนลุกเลย เนี่ย ขนลุกเลย เห็นปะ ไม่เห็นหรอก จะเห็นได้ไงล่ะ อุ้ย ขนลุกอะ อุ้ย อุ้ย ขนลุกหนักกว่าเดิมอีก ที่พารากอนนะคะ อย่าถามว่าหนังหนูชื่อเรื่องชื่อว่าอะไร เพราะหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่พรุ่งนี้หนูจะได้รู้พร้อมทุกคนค่ะ ส่วนพระเก๊คนแท้ เฮ้ย พระแท้คนเก๊ พระแท้คนเก๊ สำหรับเรื่องพระเก๊คนแท้ เอ้ย ไม่ไม่ใช่พระพระพระเฮ้ย เฮ้ย พระเก๊ ใช่ เอ้ย ไม่ใช่ พระเก๊ พระ เท พระเท พระแท้คนเก๊ พระแท้คนเก๊ สำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Stone พระเท พระแท้คนเก๊ พระแท้คนเก๊ กำลังจะได้เข้าฉายไวๆนี้ เพราะฉะนั้นฝากทุกคนรอติดตาม ใช่ไหม พระแท้คนเก๊ปะ ใช่ พระแท้คนเก๊ค่ะ พระแท้คนเก๊ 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 ใช่ พระแท้คนเก๊ ฝากรอติดตามด้วยนะคะ พระแท้คนเก๊นะคะ มีเล่นกับใครใช่ไหม เล่นกับพี่เจ้านาย พี่จ่าย พี่จ่ายอีกแล้ว อยู่พี่จ่ายอีกแล้ว แล้วก็มีอาตู่นะคะ ตู่นพพล แล้วก็ อ่า พี่ฮิวโก้ เฮ้ย ทำไมไม่มีเสียงอ่ะ ทุกคนได้ยินหนูเปล่า ทุกคนได้ยินหนูไหม ทำไมอะ อะไรอะ ได้ยินหนูไหม ไม่มีเสียงเหรอ พูดตั้งนาน แน่ ได้ยินนี่ ใครบอกว่าไม่ได้ยินนะ ใครบอกไม่ได้ยิน โอเคค่ะ ได้ เมื่อกี้หนูพูดถึงไหนแล้วนะ อ๋อ ใช่ พี่เจ้านาย พี่จ๋าย พี่ฮิวโก้ อาตู่ ก็เป็นผลงานการกำกับของพี่เป้อารักษ์นะคะ ปัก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 กะตอกปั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 กกะตอกปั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 กนะคะ ได้ยินไหมเนี่ยสรุป มีคนบอกเหมือนไก่ ใช่หนูร้องเพลงไก่ไง พี่เป้อารักษ์เป็นผู้กำกับค่ะใช่ ตื่นเต้นอะหนูตื่นเต้นมากแบบมากๆ ทั้งเรื่อง The Stone แล้วก็เรื่องที่จะเปิดตัวพรุ่งนี้ด้วย ขนลุกอีกแล้ว หนูขนลุกอีกแล้ว เฮ้ย ตื่นเต้น ด้วย กลัวด้วย แล้วว่าเราไปแล้วดีกว่า ฝากงานจบแล้ว เอาเป็นว่า ไว้มีโอกาสจะมาไลฟ์ใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบายนะฮะ ปิ้ว อ่ะกดกดปิดยังไงอะ เออ